ถ้าเลขที่สามก็หกเนี่ยนะเลย เดี๋ยวไม่6 2 2 6 ไม่ใช่2 2 2 อันนี้42เหรอ
อย่าว่าสิเบิ้ลเลขอันนี้เถอะ <laughs>
แน่นอน2 2 2ก็ เหมือนกัน 2
หรือว่า3ต้องรอดูตอนมันเสร็จ
2 มัน2มันใกล้กับ2นะ
เลิกตื่นนอนเดี๋ยวผมเดินกลับไปบ้านนะครับเดี๋ยว ไปเขียนให้ทุกคน เลิกตื่นนอน มื้ออื่น แต่ว่าสีหมานี่สีแดง
วันนี้ที่เบิ้ลอยู่บอก
มันสิเบิ้ลอีกบ่พี่น้อง
วันแล้วก็เบิ้ลอยู่วันนี้จะเบิ้ลอีก
ปู่งวดที่แล้วก็เบิ้ลงวดนี้มันจะเบิ้ลอีกเหรอปู่
จะเป็นปีแห่งการเบิ้ลบอ ปีที่แล้วมันศูนย์ตลอดเนาะ
ว่าสั้น
ปีนี้เบิ้ลมาสองรอบไปแล้วนี่
โอ้เอาสี่เลยตี โอเคทุกคนแคปแล้วนะครับแคปแล้วเนาะ
855ไปแล้ว
แต่ก็ยังดีที่มันซื้อง่ายอยู่เนาะ
ไม่ต้องขับ
เอาโอเคพี่น้อง อ้าวปิดไฟเฉย ว้าว มาแล้ว มา เมื่อย เบิ้ลเลยนะทุกคน เลิกตื่นนอนบอกตอนนี้แล้วครับ รอสักครู่ ปูเอ้ยปูอยากให้ปูซอยเฮาได้บ่ เว้าออกมาเลยหมอมีอย่างน้อเฮาดีสิซอยบ่มีหยังหลายดอกว่าแค่ออกปากมาว่าซอยมาสร้างเว้าคือเด็กหน่อยมีหยังให้ซอยก็บอกมาเลยตี หมู่เอ้ยหมู่เรื่องมีอยู่น้อยเดียวคือว่าอ้าวก็ฟ้าวบอกมา อย่างวะ จำบ่ได้พี่น้อง <laughs> ลูกแพ้ไหมไทย ลูกแพ้ไหมไทย สมัยนั้น ลูกแพ้ไหมไทย เดี๋ยวเขียนเลิกตื่นนอนให้อ่ะ มาเช็คซาวว่า ตื่นกันกี่โมงนะครับเอาเช้าสุดกี่โมง เอาเรื่องตั้งแต่จากโมงพี่น้องตื่นตั้งแต่จากโมง งวดเนี้ยเลขผมกับเลขปู่อ่ะคนละตัว อันนี้เลขผม ตี 4ตี 3โอเคเริ่มตั้งแต่ตอนคนที่ตื่นตี 3เนาะ เริ่มตั้งแต่ตอนคนที่ตื่นตี 3ตี 3เป็นต้นไปมีใครตื่นเช้ากว่าตี 3ไหมครับ ก็สิผู้ใดสิมาตื่นเช้ากว่าตี 3มาเบิ่งอาจารย์นี่ก็ สิ 4 ทุ่มแล้วยังบ่ได้นอนอยู่ว่าซั่น เกิดทันอยู่บ่อาจารย์เอาบ่ทันจังได ตี 3โอเค ขอปากกาเคมีหน่อย ตื่นตี 2ทุกวันครับ พ่อค้าขายของนั่นเอาตี 2บอก โอเคเอาตี 2เนาะเอาตี 2เอาตี 2เลิกตื่นนอนเลิกตื่นนอนนะครับทุกคนเป็นเลิกตื่นนอนเลิกตื่นนอนเอาโชคแต่ว่าพรุ่งนี้นี่ห้ามมีปากมีเสียงกับใครเลยนะห้ามต่อว่าใคร จนกว่าหวยจะออกอดเอา
ไปออกแล้ว
เลขออกแล้วจังว่ากันไหม เนาะพี่น้องเนาะ เลขออกแล้วจังว่ากันใหม่ ตั้งแต่ตี 2ตื่นเรื่อยๆหลังเที่ยงคืนแล้วค่ะบุย บริเวณตื่น เสลือบรับตื่นขึ้นมาเข้าห้องน้ำอะไรบ่เอิญ เอาปากกาธรรมดาดีกว่าไหมเอาปากกาเคมีมันใหญ่เกินมันเขียนยาก อ๋อผมลืมแจ้งมณีใต้น้ำสีดำนะครับที่เป็นเม็ดกลมนะครับตอนนี้ มี20เส้นนะครับ ที่พร้อมส่งใครจะบูชาแจ้งได้เลยนะครับ 2,590 บาทมณี21รหัสมณี21นะครับ พิมพ์คำว่ามณี21ถ้าใครจะบูชานะครับ 2,590 บาทมณีใต้น้ำสีดำ เอาตั้งแต่ตี 2เนาะ เลิกตื่นนอนโอ้ย ทำไมปวดมือจัง วันนี้ปลูกต้นไม้ทุกคน วันนี้ปลูกต้นไม้คือถ้าผมจ้างเขาปลูกอ่ะจะเสียค่าจ้างประมาณ 12,000จะเสียค่าจ้างคนมาปลูกประมาณ 12,000ผมก็เลย จ้างรถเอง ผมก็เลยจ้างรถแมคโครเองรถแมคโครเนี่ยค่าขุดเนี่ย 3,000 รถเครน 1,100ก็เป็น 4,000 แล้วก็ให้แอดมินไปปลูก แล้วผมก็ปลูกช่วยนี่แหละ